เช้านี้ดินแดนก็มาหาย่างเล่นชมสวนอยู่นำย่าคือเก่าแล้วเพิ่นแล่นตำหน้าตำหลังแล่นไปทั่วทีปทั่วแดนหญิงเอ้ย <laughs> หาวดองดองอยู่สู่มื้อคืนก็นอนเต็มอิ่มค่ะก็คือจังบอกนั่นล่ะงดมื้อดึกได้แล้วลูกก็นอนเต็มอิ่มพ่อแม่ก็นอนเต็มอิ่มค่ะตื่นขึ้นมาก็อารมณ์ดีสดใสไปทั้งคู่บ่แม่นว่าก่อนหน้านี้ตื่นกินนมทุกๆสองชั่วโมงแบบว่านอนบ่เต็มอิ่มยามมื้อเช้ายามมื้อเว็นมานี่งอแงบ่คักเพราะว่าหยังตีการนอนยามมื้อคืนนางก็นอนบ่ได้เต็มที่แหมแล้วทฤษฎีที่หลายๆคนบอกว่าถ้าลูกนอนกลางคืนน้อยเดี๋ยวกลางวันก็ต้องนอนทั้งวันหรือว่าถ้าลูกนอนกลางวันเยอะหรือว่าไม่ได้นอนกลางวันกลางคืนจะนอนเต็มอิ่มบ่แม่นเด้อค่ะมันใส่กับเด็กวัยนี้บ่ได้ถ้าการนอนของเขาแต่ละมื้อบ่เพียงพอเด้อหญิงเขาสิอารมณ์บ่ดีค่ะอันนี้บ้านอื่นฉันบ่รู้แต่ว่าฉันยึดจากบ้านฉันลูกฉันเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> ฉะนั้นเด้อลูกฉันต้องได้นอนเพียงพอต้องได้นอนเต็มอิ่มค่ะหลายคนก็สิถามอีกยายแล้วยามมื้อเว็นดินแดนนอนจักรอบนอนสามรอบหญิงยามมื้อเช้าก็คือแปดโมง แปดโมงจนฮอดสิบโมงส่วนช่วงเที่ยงแม่นบ่รอบเที่ยงก็สิให้นอนประมาณแบบว่าเกือบเที่ยงนี่ล่ะไปฮอดบ่ายโมงหรือว่าบ่ายสองแล้วรอบสุดท้ายก็จะนอนช่วงบ่ายสามจนถึงสี่โมงหรือว่าลากยาวไปถึงห้าโมงเลยแล้วตารางการนอนของนางก็จะเป๊ะแบบนี้แต่ถ้าวันไหนที่ได้นอนน้อยกว่านี้นะสิงอแงทันทีฉันสิบอกให้หลังจากกินข้าวเช้าแล้วเฮาสามคนพ่อแม่ลูกก็สิไปเฉิดฉายเด้อค่ะเพราะว่ายังตีก็สิเข้าในเมืองแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันหยุดที่จริงนะก็สิไปแค่แบบว่าธนาคารอยู่กุมภวาปีแต่ว่าอันนี้มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ธนาคารเขาไม่เปิดเฮาก็เลยสิต้องมาธนาคารอยู่เซ็นทรัลอุดร <laughs> แต่ว่ามาแต่เช้าโพดหญิงเอ้ยมาฮอดแม่นบ่ห้างเขาเปิดพุ่นค่าประมาณเกือบสิบโมงครึ่งพุ่นน่ะพอแต่สิบโมงครึ่งมารอแม่นบ่จนห้างเปิดแต่ว่าธนาคารก็เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งอีกบาดนี้เฮ็ดจังใดบาดนี้ลูกสาวเลยเสนอวางใดฮู้บ่พ่อกับแม่พาหนูไปซื้อของเล่นก่อนก็ได้ว่าซั่นว่าฉันก็เลยบอกว่าโอเคโอเคแต่แม่ให้เลือกอย่างละชิ้นพอนะลูกนางก็ฟ้าวแล่นไปร้านของเล่นเลยได้ร้านของเล่นอันนี้ก็สิอยู่ในห้างแม่นบ่หญิงร้านของเล่นร้านนี้อันบักใหญ่ลูกสาวฉันย่างจนมาอ้อมแต่ว่าพอแต่ย่างแล้วกลับมาหาแม่วางใดหูบ่ย่างเกือบยี่สิบนาทีพุ่นเด้แล้วนางก็ได้บอกว่าแม่หนูดูแล้วร้านนี้น่าจะมีแต่ของแพงๆถามว่าหนูมีอะไรที่อยากได้ไหมหนูมีแต่ว่ามันแพงเกินไปฉันก็เลยว่าไม่เป็นไรลูกหนูซื้อเอาเลยแม่ให้หนึ่งชิ้นหนูจะเอาเท่าไหร่หนูก็เอานางก็เลยบอกว่าไม่แม่มันไม่จำเป็นต้องเอาของแพงขนาดนี้แล้วหนูเห็นแม่ทำงานหนักทำงานเหนื่อยแม่ทั้งไลฟ์สดขายของว่าสันว่าเงินกว่าจะหามาได้แต่ละบาทป๊าดหญิงมันคิดได้จังใด <laughs> ฉันก็เลยว่าเอาถ้าพูดแบบนี้งั้นหนูจะไม่เอาแล้วเหรอลูกนางวางในหัวไม่หนูจะเอาอยู่แต่หนูมีของที่หนูอยากเอาว่าสันว่าเอา <laughs> แล้วนางก็พาพวกฉันขึ้นไปอีกสั้นนึงก็คือสั้นสุดท้ายค่ะสั้นนี่ก็คือนางจำได้ว่าตะกี้นะพอเพิ่นพานางมาเล่นอันเอียงก็เบอร์แลนเบอร์แลนนี่แล้วก็จะมีตู้ขายของเล่นมาลากจากใจหลายอย่างบอกคักที่นางอยากได้นางก็เลยพาขึ้นมานี่แหละนางก็เลยว่าแม่อันนี้มันไม่แพงร้อยเดียว <laughs> นางก็เลยว่านี่แหละนี่แหละอันที่หนูอยากได้ก็เลยปล่อยให้นางเลือกนั่นแหละว่านางสิเอาสิหยอดตู้ใดจังสินะนี่แหละหญิงคือข้อดีคือผลดีกับการเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮ็ดให้เขาเห็นว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาเฮ็ดอีหยังแน่เฮาเมื่อยส่ำใดแล้วเด็กน้อยบ่ต้องหาต้องสอนเขายากเขาก็สิฮู้คุณค่าของเงินเขาก็สิฮู้เองว่าเฮาได้เงินมาแบบว่ายากลำบากส่ำใดจังซี่นะน้องมิวนางสิถามตลอดเลยเด้แม่แม่มานั่งพูดอย่างนี้แม่นั่งพูดทำไมฉันก็เลยบอกว่าต้องเว้าค่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพเพราะว่ามันเฮ็ดให้แม่ได้เงินเพิ่นก็สิถามแม่อีกว่าแม่แล้วแม่เหนื่อยไหมฉันก็เลยบอกว่าเหนื่อยลูกแต่ว่าแม่ก็มีความสุขแม่ทำเพราะแม่ใจรักนางก็เลยคิดว่านี่แหละฉันต้องเมื่อยจังซี่นะน้องมิวนะของลงของเล่นอีหยังจังเสียนางสิบ่ค่อยแบบว่าแอลเอาราคาแพงหรอกก็บ่ค่อยแอลเอาหลายได้หญิงขนาดพวกสกุตชงสกุชชี่อันนั้นอันนี้จังซี่นางก็เฮ็ดเองประดิษฐ์เองนางสิเบิ่งใน YouTube YouTube แล้วนางก็สิเอามาประดิษฐ์เองแหมขนาดกล้องทรงกล้องซุ่มนั่นนู่นนี่แม่นบ่ที่แบบว่าเขาเจ้าแบบว่าเปิดแพงๆจังเสียมันสิเอามาเฮ็ดเองได้หญิงเอามาประดิษฐ์เอง พอแต่เฮ็ดธุระอยู่ธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ก็สิมาหาซื้อผลไม้ผลไม้กลับบ้านค่ะและนี่ค่ะห้างที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำที่ชอบที่พามาโกบนโฮมโอ้โกบนเฮาฮึโกบนโฮมก็โกบนหยัง <laughs> เนี่ยเว้าแปดสิบแปดรอบก็บ่เคยเว้าถืกจักเทียอ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับเพิดเพลินค่ะกับการย่างหาอะไรหาอิหยังเพิ่นอยู่ห้างนี่ล่ะส่วนฉันกับน้องมิวบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรเบื่อเลย <laughs> จากนั้นฉันก็พาลูกสาวย่างเล่นแม่นบ่พ่อจะไปฮอดหมองเพลงหมอลำหญิงเอ้ยมันบ่อยากอายผู้ใดเลยมันยืนเต้นอยู่กลางห้างมันวางในหูบ่อุ้ยแม่เพลงเพราะเพลงหมอลำว่าซั่นมาเต้นเอาว่าซั่นและนี่พวกเธอเบิ่งสีหน้าแม่กับลูกแน่เปียงแล้วก็ได้แต่ว่าคุณพ่อเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยว่าซั่นว่าฉันก็ยุลูกเว้าดอกว่าฉันบ่กล้าเว้าฉันย้านมันคอนใส่นางวางใดหูบ่ที่มาซื้อมื้อนี้ก็มาซื้อแนวมีประโยชน์ดอกมาซื้อแนวไปตบแต่งเฮียนนั่นโน่นนี่ไปเฮ็ดอะไรใส่ห้องใส่เฮียนว่าซั่นเออกูก็บ่ได้ว่า <laughs> หลังจากนั้นแม่นบ่ก็กลับมาที่โลตัสกุมภวาปีกลับมาหยังว่าตีเฮาก็สิมาหาซื้อของสดของหยังไปใส่ตู้เย็นไว้นั่นนะแต่ว่านะตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วค่ะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องกับพากันเป็นเด็กเส้นคือเก่ากินก๋วยเตี๋ยวค่ะแต่ว่าระหว่างกินก๋วยเตี๋ยวอยู่โลตัสกุมภวาปีแม่นบ่ยิงแม่ค้าพ่อค้าที่เขาเจ้าแบบว่าเป็นอีหยังขายของอยู่ในนี่เขาเจ้าก็ทักทายบ่คักเลยเด้แล้วใดๆคือแม่ค้าที่ขายตำบักหุ่งขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เขาเจ้าเป็นเจ้าของร้านเขาเจ้าก็ย่างมาทักทายแล้วเขาเจ้าก็บอกว่าใดหูบ่ยายข้อยสิตำส้มตำมาให้อันนี้ล่ะน้องเพิ่นก็ตำเป็นเหลาร่วมทะเลเด้อุ้ยอยากสิบอกว่าแซ่บบ่คักหญิงแล้วก็สดพร้อมค่ะบอกแล้วไปไสมาไสก็อบอุ่นบ่คักเพราะว่าหยังตีก็มีลูกเพจก็มี เอฟ ซี ทักทายมาลากจากกายหลายคนคือแบบว่าไปไสก็อบอุ่นหมองหันแม้แล้วอีกอย่าง เอฟ ซี ลูกเพจหลายคนก็บอกว่านี่แหละยายเอกลักษณ์ของเจ้าก็คือเสื้อตัวนี้ล่ะเสื้อแบบนี้ล่ะเจ้าใส่ไปแม่นบ่มันบ่ค่อยมีคนใส่คือเจ้าเหลียวเห็นแต่ไกลๆก็ฮู้เลยว่าต้องเป็นเจ้าแล้วก็ครอบครัวจังซี่นะอุ้ยน่ารักบ่คักสู <laughs> หลังจากพากันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแม่นบ่ก็สิมาหาซื้อเอาของสดไปเลยค่ะก็สิซื้อไปตุนใส่ตู้เย็นไว้นั่นล่ะเพราะว่าหยังตีก็คือจังหวะนั่นล่ะเราจะไประยองหลายวันแต่แม่นบ่ไปก็ซื้อไปไว้คือเก่าเพราะว่าสมาชิกในครัวเรือนเฮาหลายคนค่ะ